จัดไปหนึ่งมิลลิกุย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว bunnynew ทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมาเปิดการ์ดกันนะ อ่า เป็นการ์ดใบนี้นะครับ ได้จากกิจกรรมการแลกเชลเนาะ ผมก็ขอสักประมาณ สองร้อย เอ็ม ขึ้นก็น่าจะพอใจแล้วนะ มันก็จะมี World Legend นะ แล้วก็ อี ซี บวกห้านะครับผม มาครับ อืม ก็ได้เป็น Robbie Fowler นะ สองร้อยเก้าสิบ เอ็ม นะครับผม ก็ค่อนข้างใช้ได้นะ ก็ถือว่าไม่เจ๊งมากนะครับผม โอเคครับ เราก็ได้ตำนานมานะ เดี๋ยวเราจะมาตีบวกกันนะครับผม โอเคครับ อ่า นี่ครับ เราก็อยู่กับฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับผม บวกเจ็ดนะ จากคลิปที่เราบวกหกติดไปนะ คลิปนี้เราก็จะมาบวกเจ็ดกันนะครับผม โอเคครับ อยู่กับคูตินโญ่หกบวกสองนะครับผม ถ้าติดนี่ก็น่าจะบวกแปดต่อนะ ตัวนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ ว่าวันนี้จะติดไหมนะครับผม จากคลิปที่แล้วเนาะ มันห้าบวกหนึ่งติดนะ คลิปนี้หกบวกสองจะติดไหมนะครับผม มาครับ ฟิลิเป้คูตินโญ่ครับ ไปแล้วครับผม อืม ก็แตกไปนะครับผม เขาก็ไม่อยากอยู่กับเรานะ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับผม ก็ถือว่าดวงไม่ดีนะครับผมวันนี้เนาะ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมมันก็จะมีกิจกรรมเนาะ เป็นกิจกรรมสอยดาวนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถไปเล่นกันได้นะ อ่า นี่ครับ ผมก็ได้มาเป็นไอ้เจ้าตัวนี้นะ เปาเลต้านะครับผม อ่า นี่ครับ จากกิจกรรมสอยดาวเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ